ดวงความรักเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีมีน ซึ่งก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน คนโสดสนิทมีโอกาสพบรักกับคนที่มาจากทางไกล เป็นรักที่มีระยะทางมาเป็นตัวขวางกั้น หรือเรียกง่ายๆว่า long distance relationship คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ คุณค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วก็ท้อแท้กับความรักที่ปัญหามันเยอะแต่ว่าเขาไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆค่ะ เขาไม่ยอมถอดใจนะคะ แล้วก็จะพยายามเพื่อที่จะทำให้ความรักมัน work ให้ได้ สำหรับคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักของคุณค่อนข้างที่จะหึงหวงคุณมาก จุกจิกกับคุณเยอะ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด คุณก็รู้นะคะว่าเขารัก แต่ว่าความรักนั้นบางทีมากเกินไปจนคุณอยากขอเวลานอกหรืออยากมีสเปซส่วนตัวค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักพลังบวก ทำไว้ให้กับผู้ที่หมดหวังสิ้นกำลังใจในเรื่องของความรัก เราจะมาเติมพลังบวกให้แก่กันค่ะ แต่จะเติมพลังบวกอย่างไรก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนะคะ นั่นก็คือถ้าดวงของคุณเป็นคนไม่มีคู่ หรือคนที่คุณคบคุณคุยอยู่ไม่ใช่คู่ของคุณ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนจากคนไม่มีคู่ หรือว่าคนที่ไม่ใช่คู่มาเป็นคู่เราอันนี้ทำไม่ได้นะคะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องไปเช็คดวงมาก่อนว่าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณได้หรือเปล่า หรือว่าดวงของคุณมีคู่หรือเปล่า ซึ่งสามารถมาเช็คกับเกดก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปเช็คกับหมอดูท่านอื่นก็ได้ที่คุณถูกใจถูกจริตด้วยค่ะ คลิปนี้อิงที่ราศีเป็นหลัก แต่ถ้าคุณอยากจะดูจากลัคนาก็ดูได้นะคะ เกดมีดวงความรักประจำทั้งราศีและก็ลัคนาเลย ยังไงถ้าทราบทั้งราศีและลัคนา ก็ขอแนะนำให้ดูทั้งสองคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะแต่จะครบถ้วนอย่างไรก็จะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะว่านี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณก็ให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวค่ะ สามารถอ่านรายละเอียดค่าครูได้ที่ Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ลิงก์ของไลน์ก็แปะเอาไว้ตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวง การงาน การเงิน มีอีกคลิปทำแยกไว้ให้ต่างหาก ก็เข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ ขอให้ดูโดยใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เกดไม่มีญาณหยั่งรู้ใดๆทั้งทั้งสิ้นนะคะ ทำนายตามหลักสถิติค่ะ เรามาเริ่มกันที่คนโสดสนิทกันเลยนะคะ ว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหม มีโอกาสในเรื่องของการเจอเจอคนรักที่เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าคนรักที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลค่ะ เจอไพ่เดท เดี๋ยวพี่อันนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าไพ่นี้เนี่ยมาพร้อมกับไพ่สิบเหรียญนะคะ ดังนั้นแปลว่ามีโอกาสจะเจอเจอกับเนื้อคู่ค่ะ เดทกับสิบเหรียญเป็นว่าเนื้อคู่ได้นะคะ แต่ว่าเป็นเนื้อคู่ที่มีลักษณะเฉพาะคือ หนึ่ง อาจจะเป็นคนต่างชาติไปเลย ต่างถิ่นต่างภาษาหรือต่างศาสนา หรือว่าสองเป็นคนที่อยู่ไกลกันกับคุณ คืออาจจะเป็นคนชาติเดียวกันก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณจะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่สมมติภาคใต้ เขาต้องไปใช้ภาคเหนือ คืออยู่ไกลๆกันแบบนี้เลยนะคะแต่มันมีเหตุให้ได้มาเจอเจอกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการได้เดินทางมาเจอกัน หรือจะเป็นเรื่องของการไปทำงาน หรือจะเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือจะเป็นการเจอเจอกันจากสื่อออนไลน์ก็ได้ค่ะ การเจอเจอกันนี้ทำให้คุณทั้งคู่มีความรู้สึกดีต่อกันนะคะ เจอไพ่แบบนี้เลยนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ ดังนั้นคุณทั้งคู่เนี่ยมีความรู้สึกดี มีความรู้สึกอยากที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่การคุยกันแล้วเอออห่อหมกนะคะ แต่ปัญหาคือระยะทางค่ะ ยังไม่สามารถที่จะทำให้ปัญหาระยะทางจะแก้ตรงนี้ได้นะคะ เนื่องจากคุณก็อาจจะต้องอยู่ในจุดของคุณ เขาก็จะต้องอยู่ในจุดของเขานะคะ คือ ถ้าอยู่กันคนละประเทศหรืออยู่กันคนละจังหวัดด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรหลายๆอย่างอ่ะ มันทำให้ทั้งคุณและเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเอ่อรีบลงตัวลงเอยในการจะย้ายมาอยู่ใกล้ๆกันได้ จึงต้องคบหากันแบบติดต่อกันผ่านทางสื่อโซเชียล ผ่านทางสื่อออนไลน์ ผ่านการทางคุยไลน์ คุยวิดีโอคอล FaceTime อะไรพวกนี้ไปก่อนค่ะ ความรักแบบ long distance relationship แบบนี้นะคะ มันก็ work ได้นะคะ เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลา เนื่องจากว่าพอไม่ได้มีเวลาที่มาใช้ร่วมกันเนี่ย มันจะศึกษาอะไรเนี่ย มันก็ใช้เวลานานหน่อย แต่ว่าช่วงนี้นะคะ คุณก็ไม่ต้องรีบหรอก เพราะว่าถ้าไม่ใช่คนไกลมันก็ไม่ได้ว่าจะมีคนอื่นเข้ามา ดังนั้นก็ลองศึกษากับคนนี้ไปก่อนก็ได้ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ตรงนี้มองดูว่าภาพไพ่ของคุณเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยจะมีความสุขกับสถานการณ์ความรักเท่าไหร่ รู้สึกว่าปัญหามันเยอะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกร้าวรานด้วย เพราะว่าคุณได้ไพ่ Tower นะคะจากอดีตที่ผ่านมา ดังนั้นมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายอกสบายใจ มีความเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วอยากจะมีอิสระนะคะ ตัวของคุณเนี่ยได้ไพ่แบบนี้เลยร้าวรานเสร็จแล้วก็มาเจอ The Fool คือไพ่ของการมีอิสระ อยากที่จะพักตรงจุดนี้ไว้ก่อน เนื่องจากว่าปัญหามันเยอะแล้วมันไม่สามารถจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้สักที พูดง่ายๆก็คือคุณค่อนข้างที่จะท้อแท้ท้อถอยล่ะนะคะ แต่ว่าเขานี่สิ เขาได้ไพ่ดีมากสวยมากเลย คือเขาได้ไพ่สองถ้วย คือไพ่ของความรักที่มีให้กับคุณเต็มที่นะคะ ยังอยากที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆ ยังอยากที่ยังเป็นความรักลึกซึ้งตรึงใจ และยังอยากที่จะมีคุณต่อไปยาวๆ เพราะว่าเขาก็ได้ไพ่สองเหรียญด้วย สองถ้วยมากับสองเหรียญแปลว่าทั้งรัก ทั้งผูกพัน แล้วก็ไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆนะคะ ถึงแม้ว่าสองเหรียญมันจะเป็นไพ่ของความไม่ balance นะ ก็แปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ย มันยังไม่อยู่ในจุดที่จะสามารถพัฒนาได้หรอก มันยังดูลูกผีลูกคนอยู่เลย ยังเป็นคนคุยอย่างไรก็คงจะเป็นได้แค่คนคุยอย่างนั้นไปในช่วงเดือนนี้ แต่ว่าคุณท้อในขณะที่เขาไม่ถอยค่ะ ความสัมพันธ์ก็เลยคือใจจริงของคุณเนี่ยคุณก็รักเขาอยู่นะเพียงแต่ว่าปัญหามันเยอะแล้วคุณรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วคุณก็อยากจะควบคุมปัญหานี้ไม่อยากที่จะไปนั่งกังวลใจหรือว่าทุกข์ใจกับเรื่องความรักวิธีแก้ไขปัญหาของคุณตรงนี้คืออยากจะเดินหนีอยากจะเป็นอิสระไปแต่เขาก็ไม่ไม่ไม่ปล่อยคุณไปอะค่ะเขาเดินหนีคุณก็ คุณเดินหนีเขาก็ฉุดรั้งคุณเอาไว้นะคะทำให้ความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่มันยื้อยุดยื้อยุดกันอยู่นะคะก็เลยเจอไพ่เด็กถือดาบแล้วก็เจอไพ่ราชาถือดาบแบบนี้คือต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเองทั้งคู่นะคะแต่บางทีคุณจะรู้สึกนะคุณเป็นราชาดาบเขาเป็น เด็กถือดาบคุณจะรู้สึกว่าเหตุผลของเขาเนี่ยมันอ่อนด้อยคุณจะรู้สึกว่าเหตุผลที่เขารั้งคุณเอาไว้เนี่ยมันไม่ค่อยเป็นเหตุผลเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะตอบคุณกลับมาว่าเขามีเหตุผลเดียวแหละที่จะรั้งคุณเอาไว้คือเขารักคุณตอนนั้นเองแต่ว่าเหตุผลประกอบรอบด้านเนี่ยดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่สำหรับคุณนะคะแต่จริงๆลึกๆแล้วคุณก็ยังรักเขาดังนั้นมันก็ยังตัดกันไม่ขาดมันก็ยังสามารถที่จะไปต่อกันได้และเป็นสถานการณ์ที่ อันนี้เป็นไพ่ของสถานการณ์นะคะคือยังทำกิจกรรมร่วมกันได้ถ้ามีงานร่วมกันก็ทำงานร่วมกันได้นะคะไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันหนักเพียงแต่ว่าอยู่ในจุดที่เหตุผลมองกันไปคนละจุดนะคะแล้วก็พื้นฐานในการมองที่จะแก้ปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยไปกันคนละทิศละทางคนนึงอยากหยุดก็คือตัวคุณหรืออยากมีสเปซเขายังไม่ได้อยากอย่างนั้นเขายังอยากจะไปต่อเขายังอยากจะพยายามอีกนะคะ อยู่ในจุดที่บทสรุปก็คือให้รอคอยค่ะได้ไพ่เจ็ดเหรียญแล้วก็อัศวินถือเหรียญอันนี้เป็นไพ่ของความรักที่มั่นคงความรักที่ได้เคยผ่านการพยายามเอ่อหยอดน้ำเอ่อพยายามที่จะเติมความสุขให้แก่การมาสักพักหนึ่งแล้วได้ลงทุนลงแรงอะไรร่วมกันนะคะเพื่อจะให้ความสัมพันธ์มันมาถึงจุดนี้ได้ลงทุนลงแรงไปสักไปเยอะแล้วแต่ตอนนี้อยู่ในจุดที่ขอนิ่งๆคุณก็อยากรอดูสถานการณ์จริงๆเขาอยากจะไปต่ออยากจะดำเนินไปต่อแต่เขาลากคุณไม่ไหวนะนะอ่ะหยุดรอก็ได้แต่ไม่เดินถอยหลังนะมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะก็คือมาพบกันตรงกลางที่คุณอยากถอยเขาอยากไปต่องั้นอยู่ตรงกลางคือหยุดนิ่งๆรอดูสถานการณ์นะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรได้ต่อไป อ่ะอันนี้คือก็ต้องจบไว้ตรงนี้ก่อนเขาไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรเหมือนกันนะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะมองดูว่าคุณค่อนข้างอึดอัดกับความรักที่เขามีให้กับคุณถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณนะไพ่ที่ขึ้นมานะคะก็คือได้ไพ่ The World นะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือคุณคือโลกทั้งใบของคนรักของคุณเลยนะคะแต่เขาก็ดันได้ไพ่ Devil มาด้วยนะคะ Devil เนี่ยมันเป็นไพ่ของการมีพันธนาการมาผูกคุณไว้เขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณมากทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคือเขาก็เป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณจริงๆนั่นแหละเพราะว่าคุณทั้งคู่เป็นแฟนกันแล้วหรือเป็นคู่ชีวิตกันแล้วแต่ว่าการแสดงออกของเขาอ่ะมันเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากจนคุณอึดอัดตรงนี้นะคะเนื่องจากว่าเขามีความรู้สึกหวาดระแวงอะไรบางอย่างว่ามันมีความหึงหวงนั่นแหละนะคะว่ากลัวว่าคุณจะวอกแวกนอกใจ หรือว่ามันมีใครบางคนเข้ามาวุ่นวายอะไรกับคุณมากจนทำให้เขาเกิดความหวาดระแวงนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันมีทั้งไพ่เลขสาม มีทั้งไพ่ Devil นะคะ ไพ่เลขสามแบบนี้ ไพ่ Devil ไม่ได้อยากจะเอาขึ้นมาเยอะเพราะว่ามันเป็นภาพโป๊นะคะ เดี๋ยว YouTube เขาแบนนะคะ ก็มองว่ามันมีไพ่ที่ส่งมีเกณฑ์ที่จะทำให้เรารู้สึกว่า ให้เขารู้สึกว่ามันจะมีเรื่องของมือที่สามหรือเปล่า คุณวอกแวกนอกใจหรือเปล่า หรือคุณอาจจะยังไม่ได้วอกแวกนอกใจ แต่มีคนที่พยายามจะเข้ามา แล้วคุณจะหวั่นไหวหรือเปล่า ตรงนี้เขาจะหวาดระแวงเยอะ พอเขาหวาดระแวงเขาก็เลยแสดงท่าทีหึงหวง แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเยอะ บางทีนะคะ คุณทั้งคู่มีเกณฑ์ที่จะได้เอ่อเดินทางร่วมกัน หรือว่าไปออกงานร่วมกันเนี่ย เขาก็จะแสดงเยอะนะคะ พูดคอยพูดจาเหมือน เหมือนทำให้คนต้องทั่วโลกต้องรู้อะนะคะ ว่าคุณเนี่ยเป็นของเขาอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีมันเป็นเยอะไป คือถ้าอยู่ในจุดที่พอดีมันก็ดีนะ เราก็รู้สึกว่าเออเขาหวงแหน แต่ตอนนี้มันอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่ามันเยอะไป คุณเริ่มอยากที่จะมีอิสระนะคะ เริ่มรู้สึกว่ามันมันอึดอัดแล้วนะคะ ความรู้สึกของคุณมันก็เลยได้ไพ่เป็นห้าไม้เท้า คือไพ่ของความอึดอัด คือไพ่ของความหงุดหงิด อยากจะทะเลาะนะคะ แต่ถามว่าคุณยังรักเขาไหม เขาก็รัก คุณก็ยังรักเขานะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาก็คือไพ่หนึ่งถ้วย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็คือทั้งรักทั้งหวงแหนอย่างเงี้ยนะคะ หนึ่งถ้วยก็คือยังรักอยู่ แต่ความสัมพันธ์ตอนนี้เรารู้สึกอึดอัดกับการหวาดระแวงของเขา หรือการพยายามจะทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจนมากเกินไปจนอยู่เกินความพอดีนะคะ ก็เลยทำให้คุณอยากที่จะ step back ออกมาหน่อย อยากมีพื้นที่ส่วนตัว ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีไพ่พระเข้ามาบวกกับไพ่หกดาบ ไพ่ใบนี้บอกว่าบางทีคุณอาจจะต้องหาทางที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวโดยการ ไปปลีกวิเวก ไปทำเขาเรียกว่าอะไรอะไปปฏิบัติธรรมเลย หรือไม่ก็นั่งสมาธินะคะ คือปิดห้องนั่งสมาธิอยู่กับตัวเองอย่างนี้ไปเลย ตรงนี้เขาจะไม่กล้ามายุ่งนะคะอ่าหรือว่าขอเวลาไปปฏิบัติธรรมสักสามวันเจ็ดวันอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาจะไม่กล้ามายุ่งนะคะ แต่ดูทรงเนี่ยมันก็สามารถคุณจะใช้ความอดทนเยอะนะ คุณจะใช้คุณจะได้ใช้ไพ่พระ คือในใจลึกๆเนี่ยกลุ่นๆและรู้สึกเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์มันมันจุกจิกใจนะคะ เขาจุกจิกกับเราเยอะไป แต่คุณก็มีความอดทนมากพอที่จะใช้ความเมตตาเข้าอกเข้าใจสงสารเขานะคะ ว่าเออเขาเกิดความหวาดระแวงเขาก็เลยปฏิบัติตัวออกมาแบบนี้นะคะ คุณใช้ตรงนี้เพื่อสยบปัญหาได้นะคะ ท้ายที่สุดคุณจะสามารถที่จะสยบปัญหาคุณเขายังสามารถที่จะดำเนินกันต่อไปได้ ทำงานร่วมกันได้ เลี้ยงลูกร่วมกันได้ หรือมีกิจกรรมอะไรร่วมกันได้ การทะเลาะเบาะแว้งอาจจะมีบ้างนะคะ แต่คุณ control ได้ คือถ้าเกิดว่าคุณทะเลาะเนี่ยเขาเขาก็จะมีเหตุผลอะไรของเขา ซึ่งคุณรู้สึกว่ามันฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า คุณเป็นคนที่สามารถที่จะหยุดตรงนี้ได้ คือถ้าคุณไม่ไปทะเลาะด้วยมันก็จบ เขาคงไม่มาทะเลาะกับคุณโดยที่บ้าอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ถ้าคุณนิ่งๆเฉยๆเป็นพระไป เดี๋ยวมันก็จบ แล้วก็ปัญหามันก็ผ่านๆไปนะคะ เดี๋ยวเขาหมดภาวะของความหวาดระแวงเมื่อไหร่ เดี๋ยวมันก็กลับมาดีขึ้นได้เองล่ะค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีมีนนะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ